เอ้ย
เฮ้ยเป็นจุ้มเลย
<laughs>
วนอยู่ในไหเนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นเหงาเลยครับ
นี่ดอก สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่กองพาหากินจ้ามื้อนี้มาพอกันในเสาร์วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่กองกับพ่อกองพาตามหาเห็ดปวกคือเก่าเนาะ
แม่นครับผมมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเด้อครับมื้อนี้
แม่นจ้า
เข้าป่าอยู่แต่ว่าป่ายางครับผม
แม่น
เป็นป่ายางป่าม่วงหิมพานต์เนาะของน้องสาวครับผม
จ้า
อยู่ที่พิกัดกะบ้านหนองคาเนาะแม่ก้อง
แม่นจ้าบ้านห้วยข่า ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า บัดนี้ก็พ้อเห็ดไว้แล้วจ้ะ
แม่นครับผมพอไว้แล้วครับผม
งามๆเลยพี่น้อง กำลังแหลมๆจ้ะ หัวกระสุนเนาะ
หัวกระสุนใหญ่เด้อครับอู้แดดส่องนี่แม่ก็
แม่นจ้ะ เดี๋ยวส่องบ่ เป็นจั่งใด
อู้
<laughs> ว้า อุ้ย ไหม้บ่พ่อกอง
แม่น
<laughs> จิ้มบ่ได้เลย
งามเลยครับผม
แม่นจ้ะ
พี่น้องสาวเพิ่นว่า
เพิ่นเห็น
เพิ่นกรีดยางไปเพิ่นเห็นเห็ดเนาะมารอเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ เพิ่นว่าให้มาเลาะเบิ่งก็เลยพ้อพี่น้อง
มีทั้งตูมทั้งบานเลยเนาะ
แม่นจ้า อุ้ย หัวกระสุนนี่หลายเติบเนาะพ่อกองเนาะ
โอ้ ยเบิ่งเอานี่
เอ้ย เอ้ย
เอ้ยเป็นจุ้มเลย
<laughs>
<laughs>
งามขนาดก็สิมีเสียงรถแหน่เนาะ
แม่นครับเพราะว่าอยู่ติดบ้านครับใกล้ๆบ้านเนาะ
แม่นจ้ะ ไร่ยางอยู่ติดบ้าน
อุ้ยครับ
งามแรงจ้ะ
นี่มาจุ่มนี่อีก
อืม กำลังพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
ดอกนี้เพิ่นหัก
ถึกไหม
แม่นจ้ะ
มาจุ่มนี่เพิ่นอยากบานเนี่ยนะแต่ว่ากำลังงามเนาะ
งะเดะนี่พ่อกอง แม่น
มันบาน
บ่บานจ้า อืม แม่กองต้องเก็บทาง พู้น
เอาจุ่มนี้เราเปลี่ยนมุมเนาะ
จ้า เพราะว่าเราเห็นอีกอยู่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นหมู่เดียวกันครับหมู่ใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
<laughs> ม่วนขนาด
อ่าลุ้นลุ้นกันเมืองสิได้หลายได้หน่อยทำไหนเนาะ
กำลัง จ้า
แดดส่องครับบางหันต้องเปลี่ยนมุม <laughs> จังซี่แหละครับเบิ่ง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 
แม่นจ้ะ เพื่อเพื่อให้ภาพงาม
เบิ่ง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 
อุ้ย อู้ย
<laughs>
จ้ะ อุ้ย อีกดอกหนึ่ง
อีกจังสีอีกไหมก็นี่กำลังงามเด้อนี่เลย
อู้แหลมๆเนาะพ่อกองเนาะ
แม่
อ่อนสอนดิ ได้งัดเห็ดปวกงามๆจ้ะ
สวยๆเลยครับผม
อวบจ้ะนะพี่น้อง
เมื่อวานเขาปลาเขากับมาอยู่นี่เนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ โอ้ย
อุ้ยเป็นเหงาเลยครับ
นี่ดอก
โอ้ยังนำเห็นอยู่
เห็น
คู่นี้แบบเอ้ย
แหลมอีกแล้ว
กำลังงามเลยครับ
งามๆเนาะ
อุ้ยขา
อุ้ยพี่น้อง พี่พี่ทั้งพ่นทั้งพ่น
เดี๋ยวมีเศษ เศษถุงปุ๋ยแหน่เด้อครับอยู่ในไห่ <laughs> เป็นโพนอยู่ในไห่เนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เสียงรถก็
ก็มีแหน่เนาะ
ก็มีแหน่อาจจะรบกวนแหน่ครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังม่วนคือเก่าครับ
แม่นจ้า
ทั้งดอกเห็ดมีแต่งามๆครับพี่น้อง
เฮ้ย เอาขาอันนี้เพิ่นไว้นำเนาะโอ้โห
แม่
เต็งแล้วเต็งแล้ว
<laughs> เห็นว่าน้อยก็อย่าสิทับเพิ่นหลาย
<laughs> อุ้ยรูบัวรูบัวขย้อนมีเห็ดปวกพี่น้อง
โอ้ยจะจุ่มงามๆครับ
โอ้ย เบิ่งจ้ะพี่น้อง
พี่น้องครับ มาเบิ่งจุ่มนี้ครับบัดนี้ ขึ้นไหมครับ แหลมๆเลยครับผม มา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 งัดแม่กล้องมานี่ งัดเลย
เฮ้
อุ้ยพี่น้อง
ยพี่น้องเอ้ย งามๆเลยเนาะ
มีหลายรุ่นครับผม
แม่นจ้ะ เออ งัดขึ้นขาขาวแหงเด้อจ้ะ
อวบเลยครับผม
รุ่นนี้แกงหวานเนาะพ่อกองนะ
แม่นครับ
หวานอีหลีหุ่นจ้ะพี่น้อง
สองได้ไหมก็
เห็นอยู่
จักละ
<laughs>
<laughs> ดึงยากอยู่บ่
ก็ยากแน่
มีหาก
หัก
ต้นมะม่วงมีผ่านต้นยางเนาะ
แม่นจ้า เอา ทำไมไม่ออก นี่ออกยากก็เอาได้คือเก่า
นี่ครับ
อันนี้ก่อนนะ
นี่เด้ดอก
เดี๋ยวอันนี้ก็
อุ้ย
มือนี้งัดเห็ดปวกงามขนาดนั้นพ่อกองเนาะ
งัดเป็นงัดครับผม
<laughs> โอ้
อือ
ขามึงจ้ะ
นี่นี่เบิ่งจุ่มนี่ครับ อย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ย กำลัง แห้งเนาะ
แม่นออกใหม่
เออแม่กอง
ออกเมื่อคืนนี่
สิงัดเอาเพิ่นปืดขึ้น
เพิ่นว่าได้ยินเสียงปวดปวดหมุนเมื่อคืนนี่มาจักเถอะ
<laughs> เสียงเห็ดหมุนพี่น้องเอ้ยพ่อกองว่า
<laughs> เอ้ย อื้อ
คักขนาด
งามงามครับ เมื่อวานเราก็เก็บบานก็มีแหลมมีซ้ำรุ่นงะรุ่นกำลังสิบานเนาะ
กำลัง จ้า
แหลมก็มีแต่ว่าก็บ่หลายส่วนมากสิเป็นบาน
อ้าว
มื้อนี้นี่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้
แหลมแหลมหัวกระสุนเลยเด้อครับ สองในแม่กองอยู่หั่น
เดี๋ยวเพิ่นไว้หั่นละ อันนี้ก่อน
โอ้ยงามครับบ่แม่นเพิ่นสิเบิดไปเรื่อย
ยังยังคือเก่าเนาะ
เพิ่นก็ ยังมีใหม่มาอยู่เด้อครับ
บ่ขึ้น
<laughs> เป็นจั่งใด
นี่
เพราะเพิ่นเป็นดินเหนียวก็มีนะทางใต้เนาะ
แม่นจ้ะ
อือเป็นงามนะ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
พี่มาทางพี่บัดนี้
ทางผี
ทางพี่เพิ่นก็อีกรุ่นหนึ่งเด้อบัดนี้
เป็นอยากงะแน่เนาะ อุ๊ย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 
อาจจะมีเศษถุง แหน่เด้อพี่น้อง
<laughs>
เป็น หลังงะงามเด้อนี่เด้อ ซ้ำนี่ก็แกงเสียบเอ้าหัวหลุด
หัวหลุดบ่
<laughs>
สงสัยแมงเจาะเพิ่นเนาะ
แม่น เห็นห้อยอยู่นะ
ป๊าด
อู้ยเต็มมืออีก
จุ่มเดียว
ต่อกันมาครับผม เออ บวะลงไปเลยเนาะ
บัวสัมพ่อเพิ่นมีเนาะ
แม่น
สัมพ่อเพิ่นเกิดจ้ะพี่น้อง งามๆจ้ะ
สวยๆเลยสิมีเป็นหย่อมเป็นหย่อมเนาะ
แม่น ฮักอันนี้เพิ่น
ออกเป็นจุ้มเป็นจุ้ม
ใบเฮ็ดเสือต่อเนาะเอาดอกนี้ก็
แม่
คืออวบแท้ดอกนี้พวกก็
มันกินหลาย
อื้อผู้
<laughs> เฮ้ยขา
เอ้ย นั่นจ้ะพี่น้องขาเพิ่น
นี่เพิ่นนี่แบบนี้ กระสุนทั้งนั้นเลยสวยๆเลย
มีแต่ออกใหม่พี่น้อง
อืม
แต่ว่าบ้านเราก็เห็นอยู่เดะเนาะ
แม่น
พู้ โอ้ย
กำลังคิดว่าสิออกไปเลาะป่าเด้มื้อนี้เนาะ
เนาะ
<laughs>
พอดีพอดีเนาะ
พอดีกับน้องสาวโทรไปครับผม ว่าเพิ่นได้เก็บมาเลาะเบิ่งเด้อเพิ่นโอ้ยงามแฮง
ป๊าดพี่น้อง
เบิ่งครับพี่น้อง
แต่เสียดายเนาะบานพู้สุดพู้
บานเพิ่งเทิง
เป็นสันเลย เอาแต่ตัวเอาได้เนาะ
เสียงรถก็ดังแน่เด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ
อยู่ติดเลยล่ะจ้ะ
ติดบ้าน
ติดรถ <laughs>
<laughs>
นี่เอาบ่ได้เนาะ ตัวนี้ก็บ่ได้
เอาแต่ตัวใดล่ะ โอ้แต่เสียดายเนาะ
แม่นบ่เห็นเพิ่นเนาะ
ดอกน้อยคือว่าแล้วเฮ็ดอยู่ในบ้านมันคือเฮ็ดในป่าเนาะ
จ้า หยิบเอาเลยจ้ะพี่น้อง
ใกล้ๆบ้านจักเสียงรถเสียงหยังแหน่แหละ
มีทุกเสียงจ้ะพี่น้อง
แม่น ให้ยางติดบ้านเนาะ
ขาเพิ่นบ่ยาวปานใดเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
อยู่ในโพนอยู่สมบูรณ์อยู่แต่ว่าเพิ่นหักขาน้อย อื้อ คือสิงัดขนาดพี่น้องเอ้ย คันแม่นพ้อเพิ่น
ถ้าเป็นจุ่มๆเนาะ
แม่นเป็นหัวกระสุนว้าคือสิงัดขนาดขนาด เป็นแผ่นเลยเนาะ
เป็นหัวกระสุนยังสิเป็นแผ่นแต่บ่แม่นบาน โอ้ยแม่ก้อง
<laughs>
นี่เขายังเอิ้นว่าเป็นแผ่นเพิ่นบานแล้ว
พ่อกองก็กวนกวนเด้อพี่น้อง
<laughs>
หือ เก็บเอาเก็บเอาเด้อพี่น้อง พี่
อืมก็เสียดายเนาะ
อืม
ตอนจุ่มๆก็สิคักแล้วแต่ว่าก็ได้คือเก่าแหละครับ
จ้า เอาเอาเอาหล่น <laughs> นี่ดอกใหญ่ขึ้นมาแน่จ้ะ
อืมเทิงโพนขึ้นมาอีก <laughs> โพนกลางไร่ครับผม
แม่น
นี่ดอกหนึ่ง
ใส่ บ่
อืม
อืมเต็มกำอีกแล้ว
อืม
อืม แมงก็จนกินเนาะ
โพนคือเก่าครับ หม้องเก่าบ่ไปไสบ่ทันได้ไปไส อ้อมโพนอยู่นี่ล่ะ
มันออกอ้อมกันจ้ะ
มีโพนปลวกกลางไร่
แม่น
ฝั่งโพนฝั่งหนึ่งเป็นต้นม่วงหิมพานต์อีกฝั่งหนึ่งเป็นต้นยางเนาะ
แม่นจ้ะ ใช่ล่ะ หาขาบ่เห็นเด้อ สองดอกงามๆพู้นก็
โอ้ยังงามอยู่
น้องลาเพิ่นเนาะ
แม่น
จ้ะ
ขึ้นมาสูงกว่าเก่าแหน่หน่อยหนึ่ง <laughs> ปีนโพนครับ
อุ้ย ออกเนาะ หรือเอาอยู่บ่
บ่เอาบ่เอาเอาไว้ซะ
ฮะเอาไว้เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ออกถึงโพนเด้อพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ผู้กองเก็บอยู่เดี๋ยวนี้
ขึ้นโพน ขึ้นโพนจ้ะ
แม่น ครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เวลาเบิ่งผลงานนำแม่ก้องแล้วครับผมพาพี่พาน้อง งัดเห็ดปวกครับมื้อนี้ ในไหยางเนาะใกล้ๆบ้านครับผมเอาไปเบิ่งผลงานนำแม่ก้องเลยครับ
จ้ามาเบิ่งผลงานแม่ก้องพาหากินจ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องเขาให้ยางจ้า มางานเฮ็ดปวกเด้อจ้าน้องสาวพ่อก้องเพิ่นโทรมาเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นจ้าว่ามาให้อ้ายมาเลาะเบิ่งจ้ะ
เพิ่นบ่ว่างเนาะเพิ่นยากเพิ่นไปเกี่ยวข้าวครับผม
แม่นจ้าเพิ่นบ่ว่างจ้ะ ก็เฮาก็มาเลาะเบิ่งก็หมานขนาดพี่น้องอุ้ยงามๆเลยพ่อกองเอาลงคักๆให้พี่น้องเบิ่ง
แม่น แม่ก้องแม่ก้องเฮ็ดบ่งามครับผมพุ่น
อื้อดอกบานก็มีเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นอยู่ทางลุ่มเนาะเอาความสวยความงามไว้ทางเทิงจ้า
ถึง แม่น ให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งงามๆเนาะ
แม่นจ้า
ถือว่าหมานครับมื้อนี้
หมานสุดยอดเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ก้องก็ขอฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ก้องพาหากินเด้อจ้า
เพราะเราได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆให้พี่น้องเราได้เบิ่งต่อๆไปเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ครับผมจั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่คอยมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่ก้องพากินเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นำพี่นำน้องอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่ะพอไว้ส่ำนี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ